เอาเรามาดูในข้อนี้ครับเขาต้องการปัดตัวเลขนะครับเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้มีเลขนัยสำคัญเนี่ยสี่ตำแหน่งนะเขาให้เลขอะไรมาครับเป็นจำนวนเต็มเห็นไหม อันนี้นะครับดูให้ดีนะครับเป็นจำนวนเต็มก็คือหนึ่งศูนย์ห้าหกสามสามนะพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาต้องการกี่ตำแหน่งครับอันนี้มีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่ครับเลขตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมมีหกตำแหน่งเขาต้องการเท่าไหร่ครับเพียงสี่ตำแหน่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสองตัวนี้ทิ้งถูกไหมแล้วยังไงครับ ปัดให้เป็นศูนย์นะเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าหกนี่ทำไมครับต้องปัดขึ้นไหม อ่าเพื่อหกนี่ต้องปัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรครับตัวนี้ หนึ่งศูนย์ ห้า ห้าอะไรครับปัดขึ้นเป็นเจ็ด นะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่ตรงนี้ทำไมครับ เราได้เลขนี้สำคัญสี่ตำแหน่งเนี่ยยังไม่ได้นะครับนะเพราะว่ายังไม่มีความแน่นอนว่ามันจะเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนให้รูปอยู่ในรูปของ สัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นรูปของ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหม หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์อะไรครับสี่ตำแหน่งก็เป็นศูนย์ ห้าเจ็ด นะ ห้า เจ็ดเห็นไหมเลขหลังเอาไหมเอาไม่เอาแล้วนะคูณด้วยสิบยกกำลังสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปกติเนี่ย ปกติเนี่ยนะครับจุดทศนิยมมันต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมเราต้องการเลื่อน เราต้องการเลื่อนเราก็ต้องนับเลยนะครับเลื่อนให้มาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม นะเลื่อนให้มาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องนับใช่ไหมครับนับเลยว่ามันมามันมากี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ตำแหน่ง พอมาตรงนี้ก็เป็นห้าตำแหน่งนะเพราะนั้นก็เป็นสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับสิบยกกำลังห้า อ่ายากไหมไม่ยากนะเขียนก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือต้องอยู่ในรูปของหนึ่งจุดนะหนึ่งจุดอะไรนะ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเจ็ด นะสี่ตำแหน่งไหม มีเลขนัยสำคัญสี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคนะครบเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูในตัวอย่างถัดไปนะครับ ทำการปัดตัวเลขนะครับให้มีเลขนัยสำคัญหนึ่งตำแหน่งนะหนึ่งตำแหน่งคืออะไรครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้เลขเลขอะไรมาเรามาดูก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาให้เลขอะไรมาครับเลขทศนิยมมีกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะมีเลขนัยสำคัญหกตำแหน่งเขาต้องการกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราปัด ต้องปัดตัวไหนทิ้งครับต้องปัดตัวนี้ทิ้งหมดเลยถูกไหม ถูกไหมครับปัดตัวนี้ทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ จากตรงนี้ ปัดทิ้งก็เหลือแค่หก นะเพราะว่าอะไรครับตรงนี้เป็นศูนย์ปัดทำไมครับปัดทิ้งอยู่แล้วนะตอบหกเลยข้อนี้ง่ายๆนะไม่มีอะไรที่ ยากเย็นนะ เพราะต้องการแค่เลขนัยสำคัญหนึ่งตำแหน่ง ถ้าสมมุติครับถ้าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการสองตำแหน่งอ่ะนะถ้าต้องการสองตำแหน่งทำไง ถ้าต้องการสองตำแหน่งนะสองตำแหน่งเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ หกจุดศูนย์ ถูกไหม นะถ้าเป็นสองตำแหน่งก็คือ หก จุดศูนย์ นะตัวนี้ก็ตัดทิ้ง ถ้าสามตำแหน่งอ่ะ อ่าลองให้ดูให้ชัดๆนะครับถ้าสามตำแหน่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เพราะอะไรครับเพราะเลขสี่ก็ยังตัดทิ้งอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะว่าน้อยกว่าห้านะ เดี๋ยวเราเดินมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับนะ เรามาดูในตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้เขาให้อะไรครับเขาต้องการปัดปัดตัวเลขนะครับให้มีเลขนัยสำคัญสามตำแหน่ง เขาให้อะไรมาครับตัวนี้ให้จำนวนเต็มนะ ตัวนี้มีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่สองตัวนะหนึ่ง สองนะ นะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ แน่นอนว่าจะมีค่านัยสำคัญเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นยังอยู่ในรูปของศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อย่างนี้อยู่นะ เราต้องการเลขนัยสำคัญสามตัวเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทำไมครับนะเพราะฉะนั้นเราให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ สองจุดสาม ถ้าจะเป็นสามตัวก็ต้องเพิ่มศูนย์อีกตัวถูกไหม นะ สองจุดสามศูนย์ อันนี้เลขนัยสำคัญสามตัวแล้วนะคูณด้วยสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับนะปกติ อ่าเราก็ดูเลยว่าปกติเนี่ยจุดทศนิยมมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม เราต้องเลื่อนขึ้นมาถูกไหมครับนะเลื่อนขึ้นมานะเป็นเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นเรานับเลยครับ หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งห้าตำแหน่งเห็นไหมห้าตำแหน่งก็คือสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับสิบยกกำลังห้า เห็นไหม สองจุดสามศูนย์ คูณสิบยกกำลังห้ามีค่าเท่ากับตัวนี้เลยนะสามตำแหน่งชัดเจนนะ เอาเรามาเริ่มในข้อนี้ครับนะในข้อนี้เนี่ยเขาให้ทำการปัดตัวเลขนะครับ เพื่อให้ได้เลขนัยสำคัญสี่ตำแหน่งนะเขาให้อะไรมาเราลองมาดูกันก่อนนะครับว่าโจทย์เขาให้อะไรมา พอเราดูปุ๊บเห็นเห็นเลยไหมครับว่าเป็นเลขทศนิยมใช่ไหม พอเราเห็นเลขทศนิยมปุ๊บเราดูอะไรก่อนกันก่อนครับว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเลขอะไรครับ เลขนัยสำคัญเนี่ยกี่ตำแหน่งนะเรานับเลยนะ ศูนย์ด้านหน้าเนี่ยทำไมครับตัดทิ้งกันเลยเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเรานับเลยครับ ว่าตัวนี้มีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่นับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะตัวนี้มีเลขนัยสำคัญเท่าไหร่ครับเจ็ดตำแหน่งนะเพราะว่าศูนย์ด้านหน้านั้นทำไมครับเราไม่คิดถูกไหมเรามานับที่ตัวเลขเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเพราะฉะนั้นยังไงครับเมื่อเราต้องการกี่ตำแหน่งครับเมื่อเราต้องการแค่สี่ตำแหน่งนะเราก็มาดูเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะสี่ตำแหน่งแค่นี้ตรงนี้ทำไมครับเราตัดทิ้งจบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าตัวเลขที่เขาต้องการก็คือ เลขนัยสำคัญสี่ตำแหน่งเนี่ยมีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สี่ นะอันนี้เป็นคำตอบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเขียนให้อยู่ในรูปของสัญญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับทำไงครับ แสดงว่าเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรครับหกจุดใช่ไหม หกจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะ ถูกไหมครับอันนี้ก็สี่ตำแหน่งเหมือนกันใช่ไหมคูณด้วยสิบยกกำลังอะไร เอาทศนิยมถอยหลังมาต้องเป็นกำลังลบถูกไหมถูกไหมครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรานับเลยนะครับว่าทศนิยมนี้ต้องถอยมาถอยมาถอยมากี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งนะครับสิบยกกำลังลบเท่าไหร่ครับ ลบสาม นะจบไหมจบนะครับนะข้อนี้ง่ายๆนะครับพอเห็นปุ๊บก็รู้ได้เลยนะครับทำวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ตกหล่นแล้วก็ถูกต้องนะครับ ลองทำลองหัดดูครับ